ความแตกต่างระหว่าง vivo Y19s และ Realme C71 อย่างแรกเลยนะครับ หน้าจอนะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยครับตัว vivo Y19s เนี่ยจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.68 เป็น HD Plus แล้วก็ Realme C71 เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 6.67 นะครับ ส่วน CPU นะครับของ vivo Y19s เนี่ยเขาจะให้เป็น Unisoc T612 มา แล้วก็ตัว Realme C71 เขาจะให้เป็น Unisoc T7250 มาตัวกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ยของตัว vivo ครับ Y19s เนี่ยก็จะให้มาอยู่ที่ 50 ล้าน แล้วก็ Realme C71 เนี่ยก็จะให้มา 50 ล้านเหมือนกันนะครับ ส่วนกล้องหน้าจะให้มา 5 ล้านเท่ากัน ส่วนตัว Android เนี่ยของตัว Y19s เนี่ยครับจะเป็น Android 14 นะครับ ส่วนตัว Realme C71 เนี่ยจะเป็น Android 15 แบตเตอรี่นะครับของตัว Y19s เนี่ยให้มาเพียง 5,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ C71 เนี่ยจะให้มาถึง 6,300 มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัว C71 เนี่ยให้ความเร็วในการชาร์จมาอยู่ที่ 45 วัตต์ ส่วน vivo Y19s เนี่ยให้ความเร็วในการชาร์จมาเพียงแค่ 15 วัตต์เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของราคานะครับตัว Y19s เนี่ยจะให้ราคามาอยู่ที่ 4,699 แล้วก็ตัว Realme C71 จะให้ราคามาอยู่ที่ 4,999 และนี่คือ